สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป timeless นะคะ เป็นคลิปที่คุณจะเข้ามาฟังเวลาไหนก็ได้ แม่หมอทำคลิปวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมให้ไม่ทันนะคะ งานเยอะมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวจะเลื่อนไปเป็น สิบหก ถึงอ่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคมให้แทนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันก่อนเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัว ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณเมื่อคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันแม่หมอขออนุญาตโปรโมทนะคะ น้ำหอมของแม่หมอสักสิบวินาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบน้ำหอมนะช่องของแม่หมอเนี่ยมีน้ำหอมมหาเสน่ห์นะเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะกุหลาบขาวกุหลาบแดงและชมพูและมีกลิ่นไม้กฤษณาแล้วก็ชาขาว เป็นความหอมที่ละมุนนะคะเกรดพรีเมียมในราคาที่คุณจับต้องได้ใช้ฉีดปลอกหมอนผ้าห่มที่นอนนะคะบำบัดคลายเครียดได้ใครที่สนใจแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปคุณกดเข้าไปดูตรงเพิ่มเติมได้เลยนะจะมีช่องทางการติดต่อแล้วก็ราคาแปะไว้ให้คุณเห็นอย่างชัดเจนค่ะแม่หมอขอฝากไว้เท่านี้โอเคนะคะไปดูกันค่ะขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวพฤษภนิดนึงนะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวพฤษภ สามไม้เท้าค่ะ ราชินีถือดาบ ไพ่ Strength นะคะ สิบดาบ แล้วก็จะเป็น The Moon อืม คือตอนนี้รู้สึกว่าคุณเองก็เจอปัญหาแหละนะมองเห็นปัญมองเห็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลหลายๆเรื่องที่มันคลุมเครือในชีวิตของคุณ แล้วก็คุณเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้มีการพูดคุยการเจรจาการติดต่อการสื่อสารในเรื่องของการงานเพื่อที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนี้ได้คุณแข็งแกร่งนะไพ่ใบนี้ราชินีถือดาบคุณแข็งแกร่งคุณมองปัญหาคุณมองอุปสรรคคุณมองแต่คุณก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ต่อให้คุณรู้ว่าโอ้โหมันเยอะนะมันหนักนะคุณไม่เคยยอมแพ้เลยพลังงานแข็งแกร่งมาก อ่าบวกด้วยไพ่ Strength กับไพ่ Queen of Swords ก็คือราชาราชินีถือดาบนะรวมกันสองใบเนี้ย ความแข็งแกร่งของคุณเนี่ยระดับพรีเมียมเหมือนกันนะคะเหมือนกำแพงที่แบบว่าก่อด้วยไม่ใช่ก่อด้วยอิฐนะแต่ก่อด้วยหินแกรนิตที่แข็งแกร่งมากๆเลยจริงๆนะพลังงานรวมกันเนี่ยเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเจอสิบดาบหรือคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้เพราะปัญหาของคุณเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมคะเปรียบเสมือนเมฆที่มัน บดบังแสงจันทร์อยู่ แต่ก้อนเมฆนั้นนะมันไม่มันไม่มีทางที่จะ เหมือนกับอยู่กับที่ได้ตลอดไปสุดท้ายแล้วมันก็ต้องลอยออกไปจากชีวิตของคุณนั่นก็คือปัญหานั้นต่อให้หนักหน่วงแค่ไหนก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่จะต้องลอยให้ดวงจันทร์เนี่ยส่องแสงสว่างนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอรู้สึกว่า คุณใช้ความพยายามอดทนมากๆที่จะคลี่คลายปัญหานี้ แล้วแม่หมอก็รู้สึกว่าคุณจะทำมันสำเร็จด้วยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ชาวพฤษภบ้างในตอนนี้ หกไม้เท้า เก้าไม้เท้า สองดาบ เจ็ดไม้เท้า โอ้โห มาทั้งราชาดาบและก็ราชินีดาบนะคะ ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าหน้าที่การงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากๆ ชัยชนะและความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะได้รับรางวัลแห่งชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่า โอ้ ความสำเร็จมันเป็นแบบนี้นี่เอง คุณจะรู้สึกภูมิใจในชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ อีกนิดเดียวนะ ก้าวไม้เท้ามันเหนื่อยนะคะ รู้ว่ามันเหนื่อยเพราะหน้าที่ของคุณการงานของคุณนั้นมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันมันยากอะ่ะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นนะ จริง ภารกิจของคุณหน้าที่ของคุณอะ แต่คุณจะทำมันสำเร็จ คุณจะได้เห็นตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณอีกด้านหนึ่งว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณจะได้ค้นพบนะ ในสิ่งที่เป็นตัวเอง บางครั้งถ้าไม่เจอปัญหาหนักๆขนาดนี้ คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวของคุณนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน โอ้โห ระดับแบบขนาดนี้เลยเหรอที่คุณจะต้องเจอ เป็นบางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกท้อ รู้สึกถอย รู้สึกยอมแพ้ไปแล้วก็ได้ แต่คุณไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่า คุณสังเกตเห็นไพ่เจ็ด เจ็ด เจ็ดไม้เท้าไหม เหมือนคุณยืนอยู่ อ่า ล่องแพอยู่ใช่ไหม แล้วข้างล่างก็คือเป็นจระเข้ที่จ้องงับคุณอยู่ แต่มันก็มีความแข็งแกร่งของคุณที่ปกป้องตัวเองที่พยายามที่จะฝ่าฟันให้ผ่านตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอีกนิดเดียวเนี่ยคุณกำลังจะผ่านแล้ว คุณพายเรือหรือคุณแบบ อ่า พยายามดันตัวเองอีกนิดเดียว คุณจะหลุดพ้นอุปสรรคทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพระราชาถือดาบก็เลยบอกว่าคุณจะผ่านสถานการณ์ อ่า ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน แล้วคุณจะมองเห็นปัญหานั้นหลังจากนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ได้ยากสำหรับคุณอีกต่อไปนะ ชาวพฤษภ อืมหน้าที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่ทำงานประจำรับราชการเนี่ย หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ผลงานของคุณจะปรากฏ เอ่อ จะประสบความสำเร็จ ใครที่ไปคุยงานไว้อะไรไว้ที่มันมีปัญหาแก้แล้วแก้อีกซ้ำแล้วซ้ำอีก บางคนเป็นนักเขียน เอ่อ บางคนเป็น เอ่อ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องส่งงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วมันไม่ผ่านสักทีอะ ต้องกลับมาแก้ใหม่อะไรใหม่เนี่ย อย่าท้อนะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะ อ่ะ มีอะไรที่ท่านอยากจะสื่อสารอีกคะ หนึ่งดาบนะคะ อือหือ ราชาเหรียญ เรียกว่าไพ่สองใบนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม คุ้มค่ากับความพยายาม คุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการทุ่มเท คุ้มค่ากับการฝ่าฟัน เพราะว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย ส่งผลให้คุณเนี่ย นี่ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย คุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากการเพียรพยายามของคุณ เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะ แม่หมออยากให้กำลังใจคุณนะ เพราะคุณเจอสิบดาบกับแต่ว่ากับไพ่เดอะมูน แต่พอสำเร็จปุ๊บ คุณร่ำรวย คุณมั่งคั่ง เหมือนกับบางคนที่เขาบอกว่าเห็นชีวิตของคนอื่นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งก็เกิดความอิจฉา แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่ากว่าที่เราจะสำเร็จได้ขนาดนี้นั้น เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง บางคนเห็นแค่ปลายของความสำเร็จของเรา นั่นแหละคือตัวของคุณนะคะ กว่าจะผ่านอะไรมาได้กว่าจะสำเร็จ แต่มันก็สำเร็จให้คนรอบๆตัวได้ รู้สึกอิจฉาได้เหมือนกันนะ นี่เลย ไพ่ The Emperor เอ่อ ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor บอกได้เลยว่าคุณมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตของคุณ ใครที่รอคอยตำแหน่ง ตำแหน่งที่สูงสุดในระดับ อ่า สมมติรับราชการ C อะไรที่คุณคิดว่าคุณจะไปได้สูงสุด คุณก็จะได้จริงนะคะ เอ่อ หรือใครที่ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณจะก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของคุณ ผ่านศึกมาเยอะแล้ว ขอสำเร็จบ้าง ขออยู่ในจุดที่สูงที่สุดบ้าง ใครที่ทำงาน เอ่อ ทางด้านการเมืองก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะได้รับตำแหน่งที่แบบคุณฝ่าฟันมาเยอะไง บางทีคุณอาจจะทุ่มเงินลงทุนไปเยอะ แต่ก็คุ้มค่ากับความสำเร็จของคุณทางด้านการเมืองด้วยนะ การบริหารการจัดการการเมืองของคุณน่ะ คือดีค่ะ อัศวินถือเหรียญบ่งบอกถึงชีวิตของคุณเนี่ย หลังจากนี้นะ พอมั่งคั่งร่ำรวยแล้วใช่ไหม นี่คือช่วงเวลาของความสุขละ คุณจะใช้ คุณจะจ่าย คุณจะเปย์อะไรให้กับตัวเอง หลังจากนี้คุณจะก้าวไปทางไหน ชีวิตมันดูดี มีความสุข มันมีความร่ำรวยติดตัวไปด้วย คือ คือสมมติว่าคุณไปร้านอาหารอย่างเงี้ย คุณก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีจริงๆ คือมันเหมือนกับ เอ่อ มัน คือจริงๆทุกคนก็ได้รับการต้อนรับที่ดีหมดแหละ แต่ชีวิตของ ของ ของคนเราบางทีมันก้าวขึ้นมาในระดับที่แบบว่า เอ่อ มีกินมีใช้เปย์ตัวเองได้ มันก็อาจจะได้ไป สร้างความสุขให้กับตัวเองแบบเนี้ยในทุกๆมุมนะ เหมือนกับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ หามานานแล้วใช่ไหม ห้าเหรียญนะคะ คือท่านก็บอกว่าหามานานแล้วใช่ไหม ไอ้เรื่องของทรัพย์เนี่ย ถ้าคุณหามานานแล้วคุณหาไม่เจอ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอทรัพย์นั้น ทรัพย์นั้นไม่ได้ไปไหนนะ ถ้าคุณสงสัยว่าไอ้ทรัพย์นั้นนะ ไอ้เงินทองทำไมมันหายากจริงๆ มันไม่ได้ยากเลย มันอยู่ข้างล่างเนี้ย แต่คุณก็หามันไม่เจอ ทีนี้ทำไมจะหามันไม่เจอล่ะ ก็เพราะว่ามันมีเมฆหมอกหมอกบังอยู่ไง แม่หมอบอกว่าถ้าเมฆมันเคลื่อนที่เมื่อไหร่ ก็คือคุณหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคเมื่อไหร่ ในตอนเนี้ยที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ย พอมันเกิดความสำเร็จขึ้นมา สิ่งที่ปิดกั้นคุณจากทรัพย์เนี่ยมันก็จะเปิดออกคุณจะได้เห็นว่าตัวของคุณเองนั้น เป็นคนที่แบบมีทรัพย์หาทรัพย์ได้ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งความร่ำรวยเลย เวลาเราเปิดก๊อกขึ้นมานะ คุณจะได้เห็นว่าทรัพย์มันอยู่ตรงไหน มันเหมือนกับเป็นอ่าเหมือนการเป็นเปิดก๊อกแล้วน้ำมันก็จะไหลมานั่นแหละทรัพย์ของคุณประมาณนั้นเลย มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างปิดกั้นไว้นั่นเองนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ แต่ก๊อกของคุณกำลังจะเปิดแล้วนะอ่ะจริงๆ แม่หมอขอเปิดไพ่สำรับนี้ให้คุณสามใบนะ ชาวพฤษภนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ ชีวิตกำลังมุ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้า ด้วยความแบบเรียกว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงาน พอชีวิตมันถึงจุดที่แบบเออมีความสำเร็จแล้วใช่ไหมผ่าฝ่าฟันอุปสรรคมาได้แล้วใช่ไหมทีนี้ชีวิตเนี่ยบางทีเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะมีแรงบันดาลใจ มีความฮึกเหิมมีความสำเร็จมีความมั่นใจในตัวเอง แบบ รู้สึกมั่นใจใช้จิตวิญญาณนำทางเลยนะคะ คือดีค่ะ สองเหรียญ แปดเหรียญ อันนี้โดดเด่นในด้านการเงินการทองนะ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในด้านการงานได้เลื่อนขั้นหรือตำแหน่งหรือคุยงานผ่านหรืออะไรทุกอย่างเลยเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีกำลังใจในการทำงาน แล้วพอคุณมีกำลังใจในการทำงานปุ๊บ พลังของคุณก็จะดึงดูดนะคะ เงินทองเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ มาเรื่อยมาเรื่อยเลยเนี่ย ได้เก็บได้สะสมได้เปย์ตัวเอง อู้สบายเลยจริงๆนะคะ ทำอะไรก็หยิบจับอะไรตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเนาะอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะอยู่เคียงข้างคุณคะชาวพฤษภ เอ่อบทสวดมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูบ้างไหมนะคะช่วงนี้ถ้าติดขัดอะไรนะให้สวดบทมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะจะทำให้คุณโชคดีฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคในชีวิตไปได้เกิดความโชคดีเกิดชัยชนะและความสำเร็จนะคะค่ะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆชาวพฤษภโชคดีนะคะมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปนะคะ